รอให้ใครมายิ้มให้บางทีก็เหมือนกันแหละ ทุกข์เหมือนกัน แต่ว่าการยิ้มให้ตัวเองใหม่ๆผมกว่าจะเขียนเพลงนี้ได้นะไปยิ้มให้ตัวเองในห้องน้ำตื่นมาคนเฒ่าคนแก่บอกเองก็ตื่นมาไม่ต้องมาล้างหน้าแปรงฟันเดินมึงก็ไปมองหน้าตัวเองละนั่นแหละของแท้ของแท้ วันแรกไม่กล้าสบตาเลยว่าทำไมกูขี้เหร่แท้ๆ เพราะปีเพลงนี้เขียนเมื่อปีประมาณปี30แต่ดูกระจกก่อนนั่นแหละช่วงนั้นดูไม่ได้เลย คนเฒ่าคนแก่ก็บอกเองก็ถ้ามองอย่างนี้มันดูไม่ได้เองก็เอียงเอียงหน่อย ก้มหน้านิดหรือว่าหามุมให้ตัวเองให้ดูดีดูแล้วมีพลังดูแล้วมั่นใจ ก็ค่อยชั่วหน่อยเพราะคนแก่ก็บอกว่าการยิ้มให้ตัวเองต้อง มีท่าให้ด้วยเราจะได้รู้ว่าท่าของเราทำท่าไหนมันดี ยังไงเสียก็ ยิ้มให้ตัวเองนะครับหาท่าเอาแต่ว่าการเป็นทุกข์โดยธรรมชาติอย่างนี้บ้านผม เรียกมันว่าเหมือนความเหน็บหนาวในหัวใจที่ถูกลมชนิดหนึ่งพัดพามาแต่ว่ามันไม่ใช่ลมพายุมันเป็นลมเบาๆแต่มันซึมเข้าไปในหัวใจแล้วมันจะหนาว แต่ถ้าทนได้รอได้รอให้มันผ่านไป มันก็จะเข้มแข็ง บ้านผมเรียกมันว่า ลมรำเพยครับ จากไปแล้วดังนกลำเพย โอ้ เอ๋ยไม่หวนกลับมา ดัง ราตรีที่ลืมรุ่งรางดุจดาวที่หลงอ้างว้างดังทางที่ร้างสัญจร จากไปแล้วน้อความหวังดี คอยชื่อที่ห่วงใยในท้องฟ้า แว่นเสื้อผ้า อยู่ตาของสาวหนาวมอนอยู่ตรงไหนผู้หอนใครถามก็ตอบไม่ถูก เพียงน้ำตากล่าวลาเพียงแรงขวัญโอดอ่อนเรี่ยวแรงหลับที่ล่ำลา ชาติก็เจ็บ ลูกก็จำเจ คืนไปเพื่อไทยถามถึงลูกมากันเสมอ มองแล้วเมื่อไรจะมา ห่วงหนักหนาว่าจะสับสน ไปแสนหนาวกับใครกี่คน ไปเพื่อจะหลุดพ้นหรือตั้งใจ ไปมา เสียงน้ำพันกล่าวลาเข้มแข็งฝันโหยอ่อนโรยแรงลั่นถึงล่ำลา ไม่ จางก็จริง ลูกก็จำเจจริงไปเพื่อไทยความจริงห่วงหาใจสาว เมื่อมองแล้วเมื่อไรจะมา ห่วงหนักหนาว่าจะสับสน ไป แสนหนาวกับใครกี่คนไปเพื่อจะหลุดพ้นหรือตั้งใจไปมา